สบายดีพี่น้องพอกันนี้แล้วก็คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับบรรยากาศแรกนี้ครับที่ยางพี่น้อง สวัสดีค่ะ หนาววะหนาววะ
หนาวอยู่ค่ะ
อายุเตรียมผัดห่มมาตุ่มอยู่น้ำกันจนแจ้งท่าน
เตรียมมาแล้วคุณน่ะนัวมาแล้วอยู่รถมีอีก
ใส่เนื้อกิน
บักกะบกเนี่ย
อันไหนอันมันบักบกจ้า
นี่ก็บักกะบกอ่ะ
ยามพี่ยามน้องพี่น้องครับพี่ทั้งพี่แซวแซวอยู่พี่น้อง
นางเขาผูกเนี่ยไปจับผูก ก็เป้าเป้ามาน้ำแดง
อังเป้าแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ออกมา เออเดี๋ยวเราก็ออกมา ลองเบิ่งดูพี่น้อง
เอาไอ้จุ่มมาน้ำไปเด้อไอ้จุ่มนะ
คือแล้ว ทางนี้เพิ่นได้หยังกินเนาะทางนี้
คุณพ่อสวัสดีค่ะจำ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาองอิงบกบกขึ้นแซงเท้าบ่ค่ะ
กำลังตั้งกองอยู่ กำลังตั้งกองอยู่
อ๋อจ้า
ได้หยังสู้กันกินแรงมื้อนี้
มักบกบัว
ไปพ่อนี่ก็บักบกมาทางนี้ก็บักบกอีกอยู่นี่
ดีใจหลายพ่อบ่ค่อยมาจะเที่ยเนี่ย
หลายปีแล้วเคยมานี่ตั้งแต่ถนนสี่เลนบ่ทันเฮ็ดพุ่นน่ะ หลายปีแล้ว
คนพันได้มาเยอะ
สิบกว่าปีแล้วมั้งบ่ได้มาสังคม
เออ สี่
คุณพี่น้องครับทั้งพี่
ก็ตีนี่
อุ้ยพี่น้องเฮา
คนเรียกมันก็ไป
อุ้ยใส่ผ้าห่มเตรียมตัวมาอยู่แกล้งบ่นี่
ย่านแต่บ่
จ้างนั่นแล้วเหรอลูก
เอ้เอาเอา หาหมองนั่งใส่ละหมองนั่งบัดนี้
นี่นั่งใช่
อยู่ตรงนี้แหละจ้าเดี๋ยวไปเห็นผู้บ่าวรอ
<laughs> เดี๋ยวยางเลาะยางเลาะพาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง หนาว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  อบอุ่นตัวพี่น้อง แต่ยังกินบ่พี่ นางผิงไฟไปน้ำเบิ่งได้เนาะ ใส่ได้ยังกินนี่แม่
ถั่วดิน
ในทั่วดินแต่ว่าพ่อบักบกสองมองแล้ว
จ้า
แกทั้งพุ่นได้ได้ครัวบักบก
ยอมแม่เนี่ยถั่วดินยายต้มมาแต่บ้านนี่บ่ได้ซื้อ
เอ้โอ
ยอมแม่จ้ะ
้ยังสี่แล้วพี่น้อง
ต้มฮ้อนๆเนี่ยนี่
เออ
ต้มมาแต่บ้านเนี่ยนี่ เอาไปกินเอาไปกินจากกำเลย
เอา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 กินแซ่บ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  แลกกันบ่ว่าซั่นทางนี้ทางนี้ทางนี้เขาเจ้าขวดตั้งแต่จังมือแล้วบ่
อันนี้ถั่วดินสดๆเนี่ย
เออ
ลกมาแต่
เอาเจ้าของไปใส่ได้คือเห็นแต่ผ้าห่ม
ไป
นี่พี่น้องเอา ปาดผู้สาวท่านนี่คือปากแดงรวยๆเยอะแต่บัดนี้ ได้หยังกิน
นั่งจุด
เอออุ้ยข้างเนี่ยมันหนาวจังมือเลยแม่
ฮะ หลายมือแล้ว
ฮะ
หลายมือแล้ว
เอ๊แสดงว่าสิหนาวความกันที่เราทั้งพุ่นกันได มือเช้านี่อยู่ขอนแก่นฝนตก
เออ
ตอนสิเลิก
อยู่นี่ก็ตกหน่อยนึง
ตอนสิเลิกเออตกหน่อยนึง
อืม
ตอนสิเลิกประมาณจากตีตีห้านี่แหละ ตีห้าหกโมงเช้าประมาณนี่แหละ
เอออยู่นี่อยู่บ้านนี่ก็ตก
จ้า
เนาะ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 ซื่อๆโอ้ได้เบิ่งหมอลำบ่เนาะว่า
เออ แล้วก็ หนาวเย็นมาเลยเตอบัดที่นี่
เออ
อืม อยู่ไกลบ่ล่ะแม่ไกลจากนี่บ่ล่ะ
ไป
บ้านอยู่ไกลจากนี่บ่จ้า
แม่บอก เนี่ยใกล้ๆเนี่ยติดกันนี่ละกับติดกันกับ
เออ โอ้ยางยางขวบมาหล่นแล้ววันนี้ สะออนพี่น้องมึงเนี่ยเดี๋ยวไปทางไหนเห็นแต่ปากมุบมิบมุบมิบอยู่บัดที่นี่ <laughs> เดี๋ยวสิยางภาพพี่น้องไปเบิ่งผู้ใดยำมีอย่างแน่มื้อนี้เหรอ ถือเกือบซะก่อน เดี๋ยวมันสิเหยียบมันสิเหยียบศาสตร์เพิ่น แล้วเราจะของไปใส่ละบัดที่นี่ โอ้ พี่ไม่ได้จองพี่น้อง ทำไปยังจองอยู่ได้บัดนี้ อันนี้เช็คเช้าแล้วครับ ไปน้องรอบเบื้องหน้าเวทีครับ สาดเต็มตะเวนแล้ว มาจองสาดแต่จากม่วงแม่
โอ้ยมาตั้งแต่มาสามโมง
ฮะ
มาแต่บ่ายสามมาจะพร้อมโตมาก
มี เจ้ บูทางนี้ได้ผ่าได้บอกผ้าห่มแล้วบัดนี้นี่ ซุ่ม คือเป็นตาสำบายเถอะ
แต่ว่าแม่ค้าเดี๋ยวเบิ่งตากันแบบ
ลูกโทรมาจากกรุงเทพว่าประเดี๋ยวจะไปปูสัตว์น้ำเพิ่นว่าสัตว์
<laughs> สาด
เพิ่นเต็มบรนาว่าสัตว์
สาดก็เจ้าเตรียมหมดแล้วเด้อบัดนี้
เออ
เอาอันนี้ลูกสาวตินี่
เอาแม่ไม่ได้เลยไม่ได้ไปน้ำกันบอก
ลูกสาว
เอาไปแม่ไปโทรหาแม่
เสียงเงิน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ย
เย็นเย็นเย็น เอาขออนุญาตวางเกือบก็ได้ประเทศนี่ อยู่นี่แล้วอย่าไปใส่เด้อ
โอเค
<laughs> เอาขึ้นครับ ครับ
เท่าไหร่แม่
ครับ
แม่เนี่ย
เห็นเรามานำได้เลย
เดี๋ยวจะขึ้นเสกซะ ไอ้ตาผงแก้มมุบปับมุบมับอยู่พี่น้อง โซนทางนี้พี่น้อง นี่ เบิ่งแต่ละคนครับหน้าตามีความสุขแฮงพี่น้องโดนๆจังได้เบิ่ง เพิ่นว่าหลายหลายปีแล้วหลายปีแล้วบ่ได้บ่ได้เบิ่งหมอลองหมอลำจักเทื่อ มันก็สิมีโอกาสได้เบิ่งมื้อนี้ครับ มึงพงแก้มพุ่นน่ะอุ้ยทางนี้ หนาวแฮงบ่ลูก
หนาวไหม ไม่ค่ะ ไม่
เออ ผู้สาวสาวน้อยบ่ทันบ่หนาวปานใดดอกบ่บ่คือผู้เฒ่าเด้
เรานี่หนาว
เออพี่ทางพี่ตั้งพงแก้มมุบมับได้หยังกินทางพี่
ปิ้งไก่จ้า
อุ้ย ได้ตากูใต้ตากูใต้ เดี๋ยวขึ้นทั้งห่านกันพี่น้องครับ ได้หยังกินคุมทางนี้
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ยุทธ
เอาอีแม่คือ อีแม่คือมานั่งผู้เดียว
ป้าดลูกหลานไปซื้อของมากินอยู่
เจ้
จ้า เบิ่งคลิปให้ซุมือซุมือ
โอ้อันนี้ของคุณครูตัวนี้ ผู้ใดมาใหญ่อยู่นี่ติดศูนย์มานะ
เบิ่งคลิปให้ซุมือซุมือ
ขอบคุณครับ
กับมียายติงน่ะ
เนี่ยจริงเขาก็เข้าไปบางหนึ่งหัน
จ้าโอ้ยเนาะ อยู่น้ำสมหุ่นเด้นี่
เจ้
จ้า
จังมาทางพี่ไกลบ่แม่จากนี่จะไปน้ำสม
ค่ะ สี่สิบกิโล
ออกเส้นนี่เห็นปะ
จ้า
ทางโรงเรียน
อยู่หน้างัว
มันนั่งว่า
อยู่ในยันเขตเทศบาลนางัวเลย
โอ้เคยไปรับอยู่เนาะแต่เก่าเนาะนั่นอยู่
จ้า โอ้ยตะกี้กับเบิ่งแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วจ้างไปบ้านน้ำกดดูก็ยังนี่
จ้า แมน
แต่สมัยพ่อใหญ่การ
จ้า จะได้สิมีวาสนาได้ไปอีกบุ
จ้าก็ยังว่าสิได้จองได้บ่บ้านทาสม
อืม
<laughs> ปีนี้ได้ใจเกินร้อย
บ่ได้ไปโดนแล้ว เต้
จ้า
บุญบ้านนั่นเนาะ
บุญบ้าน
คนสวรรค์คน ทั้งพุ่น
มือวันที่หกนี่กำลังเตรียมมือนี่ไปซื้อของสอยดาว
อื
แล้วก็ฟ้าวมาโอ้ยยันบ่ทันหมอลำสนุก
ม ทันอยู่ดอก ฮะ ก็ที่เท่าใดบุแม่เท่าใดบุจ้า นั่นมาแล้วลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นซื้อกับข้าวมานั่นแล้ว
ร้าน พอดีร้านเลิกงานพอดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่มาสองร้อยโลเด้อจ้า
ปาดมาแต่ใส่แม่
มาตาก้นใสจ้ะ
โอนพี่ใสโอ้แลนเลาะมาเลยตัวนี้ เลาะฟังของมาเลย ฮะ
มาจะฟังเล่า
ตอนนี้ ขามท่าไหนล่ะแม่
บ้านสังคมจ้า
โอ้ หวังว่าคงสิอยู่จนแจ้ง
สอดแจงจ้า
บ่แจ้งบ่ได้แล้วพี่น้องทางนี้ นี่ต้นไม่ใช่เบอร์ว่ายางอยู่หันละวะ <laughs> ทางนี้ ครับพวกพวงดีสนามโรงเรียน อากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
แพ้วพ้าวอยู่พุ่นน่ะ
เออ
มาที่เที่ยวนี่จ้ะ
เจ้ อืมเอาเอา
บ้านต้นสากับมา
ต้นสายถาบอ
จ้า
เมื่อนั้นเป็นมันเป็นงานแรกๆต่องานแรกๆของปีเนาะบ้านพ้นสา นี่จะขึ้นไปเสกเศร้าจะน้อยพี่น้องครับ เพราะว่างานพิธีบนสิเริ่มประมาณสองทุ่มครึ่ง อ่ะคลิปนี้ไปสักนิดสักก้อยพี่น้องพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง